บทที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ในขณะนี้ที่ตระกูลตู้แห่งเยนชิง ก่อนที่ตู้ไห่ชิงจะกลับถึงบ้าน พ่อแม่และพี่น้องของเธอทุกคนต่างรู้เรื่องอื้อฉาวในตระกูลซู และรู้ว่าซูโชเตามีลูกสาวนอกสมรสอยู่ข้างนอกด้วย ดังนั้นในช่วงที่เธอยังมาไม่ถึงพี่น้องคนอื่นๆของตระกูลตู้ก็ได้เดินทางมาถึงก่อนแล้วตามคำเชิญของนายท่านตู้ผู้เป็นบิดา ส่วนหญิงตู้ผู้เป็นมารดารับรู้ได้ดีถึงอารมณ์ของตู้ไห่ชิง พวกเขารู้ว่าตราบใดที่ตู้ไห่ชิงรู้เรื่องนี้ เธอจะต้องกลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลตู้อย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่โทรหาเธอสำหรับตู้ไห่ชิงแล้วเธอยังมีลูกๆอีกสองคน บางทีพวกเขาอาจจะคุยกันอยู่กันได้ พี่น้องทั้งหมดจึงรวมตัวกันและรอให้ตู้ไห่ชิงเดินทางมาถึง เมื่อรถของตู้ไห่ชิงขับเข้าไปในคฤหาสน์พ่อแม่และพี่น้องหลายคนของเธอก็เข้ามาทักทายทีละคน ตู้ไห่ชิง เมื่อเห็นทั้งครอบครัวปรากฏตัวต่อหน้าตัวเองเธอก็ประหลาดใจ ในขณะที่เธอย้ายออกมาจากตระกูลซูตัวเปล่าๆและเธอเองก็ไม่ได้สนใจเรียกร้องทรัพย์สินใดๆจากตระกูลซู สำหรับผู้อาวุโสของตระกูลตู้แนวความคิดแตกต่างจากบรรดาตระกูลอื่นๆมาหลายชั่วอายุคนแล้วสำหรับเรื่องทรัพย์สินเงินทองจึงไม่เคยเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึง เพียงเพราะพวกเขาไม่สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ลูกๆของตระกูลตู้จึงรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี ในบรรดาทายาทของตระกูลตู้ บางคนได้รับมอบตำแหน่งผู้นำตระกูลแล้ว บางคนก็ทุ่มเทให้กับการศึกษาในระบบและมีโอกาสทางอาชีพที่ยอดเยี่ยม บางคนก็อยู่ในสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าบางคนเป็นนักธุรกิจที่มีมูลค่าสุทธิหลายแสนล้านหยวน แต่พวกเขาก็ไม่เคยมาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชน สำหรับตู้ไห่ชิงและน้องสาวของเธอหลายคน ทุกคนต่างก็มีจุดหมายทางอารมณ์ที่เป็นของตัวเอง ภายใต้การอบรมสั่งสอนของคุณหญิงตู้ตั้งแต่วัยเยาว์ ลูกสาวของตระกูลตู้แต่ละคนต่างก็มีคุณธรรมอันดีงามตามแบบฉบับผู้หญิงจีนโบราณ ทันทีที่ตู้ไห่ชิงลงจากรถคุณหญิงตู้ก็ก้าวไปข้างหน้าจับมือเธอด้วยท่าทางลำบากใจพร้อมกระซิบเบาๆว่า ไห่ชิง เธอคิดผิดหรือเปล่า ตู้ไห่ชิง ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า แม่คะอย่าพูดแบบนั้นสิฉันไม่ได้รู้สึกผิดเลย ผู้เฒ่าตู้ข้างๆกล่าวว่า ไห่ชิงครอบครัวของเราไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตามาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้พ่อให้คนตั้งเตาถ่านไว้แล้ว ต่อไปพวกเราจะกินชาบูชาบูหม้อทองแดงด้วยกันเป็นครอบครัวดีไหม อาหารอันโอชะที่ชื่นชอบของคนรุ่นก่อนๆของเยนชิง คือเนื้อชาบูต้มด้วยหม้อทองแดง หม้อทองแดงนี้แตกต่างจากหม้อไฟในที่อื่นๆที่ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเตาแก๊ส คนรุ่นเก่าๆนิยมใช้หม้อทองแดงและใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงในการปรุงเนื้อสัตว์ซึ่งมันจะทำให้รสชาติของอาหารอร่อยอย่างเป็นธรรมชาติมาก ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของเยนชิง การรับประทานชาบูชาบูพร้อมหม้อทองแดงและการผิงไฟไปในตัวถือเป็นความเพลิดเพลินที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับตระกูลตู้เป็นคนพื้นเมืองของเยนชิงทั้งหมดห้าชั่วอายุคนและโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาชอบทำชาบูชาบูด้วยหม้อทองแดง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบรรดาลูกๆต่างทยอยกันแต่งงานและได้เริ่มต้นครอบครัวของตัวเองแล้ว และแต่ละครอบครัวก็มีสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แม้ว่าทุกคนจะกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะรวมตัวกันได้ทั้งหมด ดังนั้นชายชราจึงโหยหาบรรยากาศเดิมๆที่ลูกๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนในสมัยที่พวกเธอยังเด็ก เมื่อนึกถึงความเพลิดเพลินของครอบครัวและมื้ออาหารดีๆชายชราจึงมีแผนการ ในวันนี้หากเรียกทุกคนมาโดยตรงเพื่อปลอบโยนตู้ไห่ชิง บางคนจะหาเหตุผลที่จะไม่มาเพราะมันดึกแล้ว เมื่อพวกเธอได้ยินว่ากำลังจะได้กินชาบูชาบู หม้อทองแดงพวกเธอไม่สนใจว่ามันใกล้จะดึกแล้ว และทุกคนก็ตื่นเต้นรีบมาทันที ตู้ไห่เหมยยอ เป็นพี่สาวคนโตส่วนบุตรสาวคนที่หกเป็นน้องสาวคนเล็กของตู้ไห่ชิง เธอรีบก้าวไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้นในเวลานี้และจับแขนของตู้ไห่ชิง ยิ้มและพูดว่า พี่รองฉันเพิ่งจะว่างมาวันนี้เองและฉันก็อยากจะอยู่กับพ่อแม่ สักวันสองวันพี่รองจะนอนด้วยกันกี่วันคะ ตู้ไห่ชิง ยิ้มและพูดว่า คืนนี้พี่จะนอนด้วยแต่พรุ่งนี้พี่จะไปจินหลิง อะไรนะ ทุกคนมองตู้ไห่ชิงด้วยความประหลาดใจ ผู้เฒ่าตู้เจิ้นวา เอ่ยปากถามว่า ไห่ชิงเธอจะไปจินหลิงทำไมอย่าบอกนะว่าเธอจะไประลึกถึงความหลัง ตู้ไห่ชิง พยักหน้าและพูดอย่างตรงไปตรงมา ใช่ค่ะพ่อฉันอยากจะไปที่นั่นมาโดยตลอดแต่ฉันทำไม่ได้ตอนนี้ฉันไม่มีข้อห้ามฉันก็เลยอยากจะไปเร็วๆเพราะจินหลิงคือความปรารถนาทั้งหมดที่ฉันอยากไป ตู้เจิ้นวา ดูเหงาเงานิดหน่อยและพูดอย่างจริงจังว่า ฉางอิง นะ ฉางอิง ฉันล้มเหลวในการขอให้นายเป็นลูกเขยของฉัน มันเป็นความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน นายได้ยินไหม บทที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อผู้เฒ่าตู้เจิ้นวา ถอนหายใจ จึงทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจด้วย คุณหญิงตู้รีบหยิกเอวของเขาและกระซิบ นี่คุณผู้ชายฉันว่าได้เวลาเปิดหม้อชาบูชาบูแล้วนะ รีบพาเด็กๆเข้าไปข้างในและเตรียมทานอาหาร ตู้เจิ้นวา ถอนหายใจ โอ้ไห่ชิง ปัญหาของเธอช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน เธอเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างมาทั้งชีวิต สิ่งที่พ่อพูดก็เพราะความเป็นห่วงที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจ ไม่จำเป็นก็อย่าจริงจังกับชีวิตมากนักนะ ตู้ไห่ชิงพยักหน้ากับพ่อแล้วพูดกับแม่อย่างจริงจัง แม่คะในเวลานี้ฉันไม่ได้โกรธหรือไม่สบายใจเลยนะ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องอ่อนไหวเกินไป หญิงตู้ดูประหลาดใจ ไห่ชิงแต่ว่าเธออยู่กับโชเตามาหลายปีแล้วนะ เธอไม่โกรธอะไรเลยเหรอ ตู้ไห่ชิงพูดอย่างจริงจัง ฉันไม่ได้รู้สึกโกรธเลยแต่กลับรู้สึกโล่งใจต่างหาก ตู้เจิ้นวายิ้มและพูดว่า เป็นสิ่งที่ดี เป็นการดีที่จะเป็นอิสระ พูดตามตรงพ่อมักจะรู้สึกว่าเธอไม่มีความสุขมาหลายปีแล้ว ตอนนี้เธอสามารถออกจากเขามาได้ พ่อก็รู้สึกมีความสุขไปกับเธอเหมือนกัน ตู้ไห่ชิงพยักหน้าอย่างจริงจังและยิ้มเล็กน้อย ขอบคุณค่ะพ่อ ตู้เจิ้นวาหัวเราะและกวักมือเรียกอย่างเร่งรีบ ไปไปได้เวลากินชาบูชาบู ไห่เฟิง นายไปดื่มเป็นเพื่อนพ่อหน่อย ในฐานะลูกชายของตระกูลตู้ตู้ไห่เฟิงพยักหน้าโดยไม่ลังเลและกล่าวว่า ได้ครับพ่อ ตู้ไห่ผิงพี่สาวของตู้ไห่ชิงพูดด้วยรอยยิ้มว่า พ่อคะมีไวน์แดงที่บ้านไหมพวกเราสาวๆจะดื่มกับพ่อด้วย ตู้ไห่เหมย ยิ้มและพูดว่า เยี่ยมมากพ่อพวกเราจะดื่มกับพ่อ ตู้เจิ้นวา มีความสุขในทันทีและยิ้มอย่างจริงใจ เอาละ ในเมื่อหลายคนไม่ได้กลับมาในวันส่งท้ายปีเก่า วันนี้เราจะถือว่ามันเป็นวันตรุษจีน ตู้ไห่เหมยรีบพูดว่า พ่อคะจริงๆเราอยากมาอยู่กับพ่อในช่วงตรุษจีน แต่มันปลีกตัวไม่ได้ ตู้เจิ้นวาพูดอย่างจริงจังว่า เธอแต่งงานกับตระกูลเซินแล้วและก็เป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเซินด้วย ก็ควรใช้เวลาปีใหม่กับพวกเขาในฐานะสะใภ้ก็ถูกแล้วนี่ ลูกสาวทุกคนก็เช่นเดียวกันนี่คือหลักแห่งความเป็นจริงใช่ว่าพอถึงปีใหม่ทุกคนจะมาหาพ่อกับแม่หมดเดี๋ยวพวกเขาจะกล่าวหาว่าพ่อโง่เขลาเอาแต่ใจตัวเองเข้าใจนะ ตู้ไห่เหมยรีบพูดว่า ฉันเข้าใจค่ะพ่อปีหน้าฉันจะคุยกับเซินซีหลงดูเผื่อว่าฉันจะได้กลับมาหาพ่อในวันส่งท้ายปีเก่า ตู้เจิ้นวายิ้มและพูดว่า อย่าไปกังวลฟังคำพูดของเขาถ้าเขาไม่ต้องการก็อย่าฝืน หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เดินไปห้องอาหาร ในห้องอาหารณเวลานี้เชฟที่บ้านได้วางหม้อทองแดงอันวิจิตรบรรจงไว้บนโต๊ะ มีเปลวไฟจากถ่านอยู่ตรงกลางหม้อ และหม้อน้ำซุปใสอยู่ข้างนอกโต๊ะเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งมีเนื้อแกะสดดูจัดจ้าน ชาวเยนชิงมีความเฉพาะเจาะจงมากเกี่ยวกับการกินเนื้อแกะ โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาไม่กินเนื้อแกะที่ปรุงด้วยเครื่องในร้านอาหารหม้อไฟทั่วไป แต่พวกเขากินเนื้อแกะสดๆหั่นมือล้วนๆ เนื้อแกะมีชื่อต่างๆตามชิ้นส่วนเช่นเนื้อสมองส่วนบนเนื้อสันในเนื้อสันในสามแฉกใหญ่สามแฉกเล็กและแตงกวาที่หั่นบางๆเป็นแถบ เนื้อสัตว์ต่างกันมีวิธีการหั่นที่แตกต่างกัน ขนาดและความหนาต่างกันรสชาติก็ต่างกันด้วยนะ ตระกูลตู้ไม่ชอบอวดความมั่งคั่งและพวกเขาไม่ค่อยใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลือง พวกเขาเป็นคนเดินทางสายกลางไม่ได้เกี่ยวกับความเอิกเกริกและราคาแพง แต่เกี่ยวกับรสนิยมส่วนตัว ยกตัวอย่างอาหารปากของตระกูลตู้ คือเค้กหม้อทอดไร้น้ำมันที่ทางเข้าหูท่งในเยนชิง มันจะไม่เหนียวเนอะหนะสำหรับครอบครัวนี้เป็นลูกค้าประจำเป็นเวลาสิบปีแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ขึ้นห้างแต่มันก็กินได้เหมือนกันไม่มีความแตกต่างแม้เพียงเล็กน้อย ส่วนคุณท่านตู้ไม่เคยมีนิสัยที่แย่ๆมาตลอดทั้งชีวิตมีเพียงอย่างเดียว แค่เขาชอบสูบบุหรี่ บทที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาชอบสูบบุหรี่ที่ผลิตโดยโรงงานบุหรี่ในภาคใต้อย่างยูนนาน หลังจากนายท่านตู้สูบบุหรี่มา ยี่สิบ ปี เทคโนโลยีสายการผลิตของโรงงานบุหรี่ก็ปรับปรุงสูตรใหม่ และเปลี่ยนกระดาษบุหรี่และก้นกรอง ทุกคนรู้สึกว่าบุหรี่ยี่ห้อนี้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นั้นมีความประณีตและคุณภาพสูงกว่าเมื่อก่อนมาก และรสชาติก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมมากนัก แต่นายตู้พออัดเข้าปอดไปแล้วเขารู้สึกว่ารสชาติมันไม่ถูกต้องมันเพี้ยนไปนิดนึง เขาจึงไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับมันได้ ต่อมาด้วยเหตุนี้ เขาถึงกับล้มป่วยเพราะรสชาติบุหรี่เปลี่ยน หลายๆคนนึกว่าเขาโดนมะเร็งปอดรับประทาน แต่เมื่อลูกน้องของชายชราได้ยินข่าว เขาได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเป็นพิเศษ พอถามถึงสาเหตุของโรคปรากฏว่าไม่ได้เป็นโรคอะไร สิ่งที่ทำให้ชายชรากลายเป็นทุกข์สาเหตุมาจากรสบุหรี่ที่สูบมา ยี่สิบ ปีมันแปลกไปเขาเลยโทรไปถามโรงงานบุหรี่ให้เปิดสายการผลิตเดิมขึ้นใหม่จะได้ไหม สายงานผลิตนั้นพนักงานกำลังจะรื้อถอนพร้อมที่จะทิ้ง เพียงเพื่อนายผู้เฒ่าตู้คนเดียว โรงงานยาสูบถึงกับเปิดสายการผลิตรสชาติดั้งเดิมให้ ถือได้ว่าสามารถรักษาโรครสชาติยาสูบเปลี่ยนแปลงได้ คนทั้งเยนชิงต่างก็งุนงงกับเรื่องประหลาดของชายชราผู้นี้ อย่างไรก็ตามชายชราก็รู้สึกผิดที่ใช้สิทธิพิเศษนี้ เขาจึงให้ลูกชายของเขาไปที่โรงงานบุหรี่เป็นการพิเศษ เพื่อตรวจสอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเปิดสายการผลิตของโรงงานบุหรี่อีกครั้งแล้วจึงจ่ายเงินทั้งหมดเป็นสายการผลิตบุหรี่ให้เฉพาะเขาคนเดียวสูบ ถือว่ารับอภิสิทธิ์ด้วยความสบายใจ อันที่จริงลูกหลานของตระกูลตู้ได้สืบทอดความวิจิตรบรรจงของคุณปู่ตู้ ยิ่งประณีตยิ่งละเอียดขนาดรสชาติยาสูบยังไม่เว้น ดังนั้นครอบครัวจึงไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติทางวิชาการสูงและความสามารถที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสืบทอดคุณธรรมตามประเพณีของประเทศจีนในด้านความอ่อนโยน ความสุภาพความประหยัดและความเป็นชาตินิยม ในเวลานี้ครอบครัวตู้พากันนั่งอยู่รอบๆโต๊ะอาหารกินชาบูชาบูและดื่มไวน์ทั้งแปดคนกำลังพูดคุยกันอย่างกระตือรือร้นและดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะอารมณ์ดี ในตอนแรกทุกคนกังวลว่าอารมณ์ของตู้ไห่ชิงจะลดลง โดยไม่คาดคิดคนทั้งตัวของตู้ไห่ชิงรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนเป็นครอบครัวที่สนิทกันมาก และพวกเขาเห็นได้ชัดเจนว่าความสบายใจของเธอไม่ได้เป็นผลมาจากการเล่นละครตบตา ดังนั้นพวกเขาจึงโล่งใจโดยสิ้นเชิง คู่สามีภรรยาสูงอายุยิ่งอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลูกทั้งหกคนเริ่มสร้างครอบครัวทีละคนไม่ว่าจะมองใครเป็นรายบุคคลต่างก็มีนิสัยดีมากไร้ที่ติแต่รู้สึกทุกข์ใจกับเธอเสมอสำหรับตู้ไห่ชิง สาเหตุหลักเป็นเพราะว่าตู้ไห่ชิงรักเย่ฉางอิงมาหลายปีแต่ไม่สมหวัง ต่อมาหลังจากงานแต่งงานของเย่ฉางอิง เธอจึงตัดสินใจแต่งงานกับซูโชเตา ซึ่งช่างหุนหันพลันแล่นและอุกอาจจริงๆในคืนก่อนการแต่งงานของตู้ไห่ชิง เธอนอนตักหญิงชราและร้องไห้ทั้งคืน ขณะที่ตู้ไห่ผิงและตู้ไห่เหมยอยู่กับเธอและแม่ทั้งคืน และพวกเธอต่างก็รู้สึกลำบากใจ ขณะนั้นทุกคนพยายามเกลี้ยกล่อมเธอให้กลับใจจากการแต่งงาน แต่เธอไม่เห็นด้วย หลังจากแต่งงานมาหลายปีแม้ว่าซูโชเตาจะรักและเอ็นดูตู้ไห่ชิงมาก แต่มีเพียงครอบครัวของตู้ไห่ชิงเท่านั้น ที่สามารถมองออกว่าเธอไม่เคยมีความสุขเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเย่ฉางอิงเสียชีวิต เธอเงียบขรึมมากขึ้นและทานข้าวน้อยอีกทั้งยังสวดมนต์ทำสมาธิและกลายเป็นฆราวาสที่ฝึกฝนเองได้ที่บ้าน แต่ตอนนี้ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าตู้ไห่ชิงโล่งใจจริงใจจริง ชายชราตู้เจิ้นวาจำได้ว่าตู้ไห่ชิงกำลังจะไปที่จินหลิง ดังนั้นเขาจึงถามว่าไห่ชิงคราวนี้เธอวางแผนที่จะอยู่ที่จินหลิงอีกนานแค่ไหนตู้ไห่ชิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพ่อข้าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนั่นเหรอฉันยังไม่รู้เลยต้องคอยดูไปก่อน ตู้เจิ้นวาถามอีกครั้งมีใครจะไปด้วยไหม ตู้ไห่ชิงกล่าวว่าจื้อเฟยและจื้อหยู ตู้เจิ้นวาพยักหน้าบ้านหลังเก่าในจินหลิงได้รับการดูแลอย่างดีไม่มีใครไปอยู่ที่นั่นหลายปีแล้วเธอไปพักอยู่ที่นั่นสักสองสามวันสิถ้าแม่ของเธอไม่มีอะไรผิดปกติฉันก็อยากจะไปที่จินหลิงเหมือนกันในอีกไม่กี่วันส่วนที่นี่อากาศก็แห้งเกินไปในฤดูหนาวนี้อีกอย่างแม่ของเธอบอกว่าต้องการไปที่เจียงหนานสักสองสามวันบทที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมื่อตระกูลตู้กำลังสนุกสนานกัน ทางด้านซูโชเตาก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วและกำลังจะเดินทางไปออสเตรเลีย สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้จิตใจเขาด้านชามาก และพ่อเฒ่าซูก็ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาชั่วคราว และเขาทำได้เพียงปฏิบัติตามอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น ก่อนที่จะจากไปเขาโทรหาซูจื้อเฟยและถามว่าจื้อเฟยนายกับน้องสาวมาพบพ่อหน่อยที่ห้องหนังสือซูจื้อเฟยรีบพูดว่าครับพ่อผมจะไปเดี๋ยวนี้ หลังจากพูดจบเขาก็วางสายและพูดกับซูจื้อหยูว่าจื้อหยูพ่อเรียกไปพบรีบไปกันเถอะ ซูจื้อหยูพูดอย่างโกรธเคืองพี่ไปเองเลยฉันไม่อยากจะพบหน้าเขา ซูจื้อเฟยค้นพบว่ามันคงเป็นเรื่องยากที่น้องสาวจะยอมรับง่ายๆในสิ่งที่พ่อทรยศต่อแม่และมีลูกสาวนอกสมรสที่อายุน้อยกว่าเธอเพียงหนึ่งปี ดังนั้นเธอจึงไม่เต็มใจที่จะพบพ่อในเวลานี้ ซูจื้อเฟยชักชวนเธออีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้ จื้อหยูเราเป็นเด็กอยู่นะไม่ควรไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของผู้ใหญ่ อีกอย่างเธอไม่สามารถตัดขาดความเป็นพ่อได้เพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ซูจื้อหยูพูดอย่างจริงจัง ไม่ใช่ว่าฉันจะตัดสัมพันธ์กับเขา แต่ฉันยังไม่อยากเจอหน้าเขาในตอนนี้ ถ้าพี่จะไปก็ไปคนเดียว ซูจื้อเฟยถามอย่างงุ่มง่าม แล้วฉันจะอธิบายกับพ่อยังไงถ้าพ่อถามหาเธอ ซูจื้อหยูโพล่งออกมาโดยไม่ลังเล งั้นก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าฉันยังไม่อยากเจอหน้าเขา เมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้พูดเล่นๆซูจื้อเฟยก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า เอาละงั้นฉันจะไปก่อน จากนั้นซูจื้อเฟยก็ลุกขึ้นและก้าวออกจากห้องทำงานของซูจื้อหยู คฤหาสน์ตระกูลซูครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ และทั้งหมดเป็นเหมือนปราสาทแม้ว่าครอบครัวจะอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ก็อาศัยอยู่ห่างกันในพื้นที่ต่างๆ ซูจื้อเฟยลงบันไดไปที่ห้องทำงานของพ่อหลังจากเคาะประตูแล้วเดินเข้าไป เขาก็เห็นพ่อนั่งอัดบุหรี่ด้วยใบหน้าเศร้าๆราวกับว่าเขาอายุได้เพียงสิบขวบเท่านั้น เมื่อเห็นซูจื้อเฟยเดินเข้ามาเขาก็เลยถามด้วยความประหลาดใจ น้องสาวของนายอยู่ที่ไหน ซูจื้อเฟยพูดอย่างเชื่องช้า จื้อหยูโกรธ นิดหน่อย ซูโชเตายิ้มแย่ๆแล้วถามว่า จื้อหยูคงโกรธฉันมากสินะ ซูจื้อเฟยยิ้มเยาะและกล่าวว่า นางก็เป็นคนแบบนี้อันที่จริงเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายซะหน่อย ซูโชเตาถอนหายใจและกล่าวว่า เฮ้ยังไงพ่อก็ทำให้แม่และน้องของนายผิดหวังนะ ซูจื้อเฟยรีบพูด พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ความรู้สึกไม่มีอะไรถูกหรือผิดและคนเป็นลูกไม่มีสิทธิ์ไปโทษพ่อ ซูโชเตาโบกมือของเขา ถ้ายังโสดไม่มีอะไรถูกหรือผิดว่านายจะรักใครชอบใคร แต่หลังจากแต่งงานแล้วนายจะต้องเคารพคู่สมรสของตัวเองจริงๆถึงจะถูกต้อง นี่เป็นเพราะพ่อทำไม่ถูกที่จื้อหยูโกรธก็มีเหตุผล พอพูดจบเขาก็พูดอีกครั้งว่า จื้อเฟยที่พ่อเรียกนายมาที่นี่เพื่อบอกอะไรบางอย่าง ปู่ของนายส่งพ่อไปออสเตรเลียเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในคืนนี้ ก่อนที่พ่อจะจากไปก็เลยอยากจะคุยอะไรให้นายฟัง ไปออสเตรเลีย ซูจื้อเฟยถามด้วยความประหลาดใจ พ่อครับคุณปู่ทำไมถึงส่งพ่อไปที่ออสเตรเลียในเวลานี้ ทำไมถึงรีบไปขนาดนั้นแม้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงออสเตรเลียเลยใช่ไหม ซูโชเตายิ้มอย่างขมขื่น เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องอื้อฉาวระหว่างฉันกับคุณปู่ของนาย เขาให้ฉันไปออสเตรเลียตามรูปการแล้วเขาถือว่าฉันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง และขอให้ฉันหันเหความสนใจของสื่อด้วย หลังจากที่ฉันจากไปพวกเขาจะต้องส่งข่าวที่ฉันหนีไปในชั่วข้ามคืนกับสื่ออย่างแน่นอน และสื่อจะให้ความสำคัญกับฉันในตอนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย บทที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ซูจื้อเฟย พูดอย่างโกรธเคือง พ่อครับ คุณปู่ทำมากเกินไปแล้วใช่ไหมเขาเป็นคนทรยศซูรัวลี่เขาเป็นจิ้งจอกเฒ่าที่ทรยศหลานสาวของเขาได้ เมื่อความแตกก็ถึงเวลารีบหาทางเพื่อแก้ไขวิกฤตในทันที แต่ที่สำคัญยังโยนปัญหาทั้งหมดให้พ่อด้วย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยเหตุผล ซูโชเตาโบกมือและพูดอย่างจริงจัง คำพูดแบบนี้พูดได้เฉพาะที่นี่อย่าพูดถึงมันเมื่อนายออกจากห้องนี้ อารมณ์ของปู่เป็นแบบไหนนายรู้หรือเปล่า ในสายตาของเขาสิ่งแรกที่เขาคิดถึงคือผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาก่อน เมื่อเผชิญกับปัญหาไม่มีอะไรที่เขาจะเสียสละไม่ได้ เขาสามารถขายซูรัวลี่ให้กับกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้ในวันนี้ ใครจะไปรู้ว่าเขาจะขายใครเป็นรายต่อไปให้กับกลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่มในอนาคต ดังนั้นเมื่อนายอยู่เคียงข้างเขา จงจำคำที่พ่อบอก มิตรคือศัตรู ศัตรูคือมิตร ซูจื้อเฟยพยักหน้าเบาๆ ซูโชเตา กล่าวว่า อย่างไรก็ตามจื้อเฟยหลังจากที่พ่อไม่อยู่ในช่วงเวลานี้นายกับจื้ออยู่ถ้าได้เจอกับแม่ช่วยพ่อขอโทษเธอด้วยนะพูดเรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับพ่อที่มันดีๆหน่อยต้องลำบากนายแล้วละช่วยสนใจแม่ของนายให้มากขึ้นและดูว่าเธอทำอะไรไปที่ไหนเธอพบใครและมีแนวโน้มจะคืนดีได้หรือไม่ช่วยพ่อนะลูกรัก หลังจากพูดจบเขาก็รีบอธิบายอย่างรวดเร็วว่า นายอย่าไปคิดมาก พ่อไม่ได้ตั้งใจจะให้นายช่วยสอดส่องพฤติกรรมของแม่นายนะ เหตุผลหลักคือพ่อแค่อยากจะลองไถ่ชีวิตคู่คืนมาก็แค่นั้น ดังนั้นพ่อจึงต้องขอความช่วยเหลือจากนาย เข้าใจใช่ไหม ซูจื้อเฟยพยักหน้า พ่อครับผมเข้าใจไม่ต้องห่วง หลังจากพูดจบเขาก็รีบพูดว่า ยังไงก็เถอะพ่อแม่บอกว่าพรุ่งนี้จะไปจินหลิงและจื้ออยู่กับผมก็จะไปด้วย ไปที่จินหลิงเหรอ ซูโชเตาถาม แม่ของนายจะไปจินหลิงเพื่ออะไร ซูจื้อเฟยลังเลและพูดว่า อืม บางทีแม่อาจจะอยากพักผ่อนผมยังไม่รู้รายละเอียดมากนัก การแสดงออกของซูโชเตารับไม่ได้มากในขณะนี้ เขารู้ดีว่าทำไมตู้ไห่ชิงถึงจะไปที่จินหลิง เขากัดฟันและคิดกับตัวเองว่าจินหลิงเป็นที่ที่เย่ฉางอิงเสียชีวิตในตอนนั้น เธอคงคิดเรื่องนี้มาหลายปีแล้วและความคิดที่จะไปที่จินหลิงยังไม่มีอยู่จริงในตอนนั้น นี่แค่บอกว่าจะหย่ากับฉันแต่ยังไม่ได้หย่าจริงๆแล้วเธอต้องการจะไปที่จินหลิงทันที ตู้ไห่ชิง คุณมันมากเกินไปแล้วนะ ในสายตาของคุณคุณเคยเคารพฉันบ้างสักนิดไหม วันนี้เพิ่งรู้ว่าฉันมีลูกสาวนอกสมรสแล้วขออย่าขัดกับฉัน พรุ่งนี้เธอจะไปที่จินหลิงเพื่อคิดถึงเย่ฉางอิง ถ้าคนอื่นรู้เรื่องนี้ฉันจะเอาหน้าแก่ๆของฉันไปไว้ที่ไหน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซูโชเตาก็เกลียดเย่ฉางอิงมากขึ้นไปอีก ซูจื้อเฟยเห็นว่าการแสดงออกของพ่อดูน่าเกลียดมาก เขาไม่รู้ว่าตัวเขาพูดอะไรผิดไปก็เลยรีบเปลี่ยนเรื่อง เมื่อไรพ่อจะออกเดินทาง ซูโชเตาพยายามบังคับจิตใจให้สงบก่อน ถอนความคิดแล้วพูดกับซูจื้อเฟยว่า พ่อต้องออกเดินทางในอีกสิบนาที คราวนี้พ่อถูกคุณปู่ของนายจัดให้ไปออสเตรเลีย อารองของนายมักจะอยู่เบื้องหลังเรื่องผลประโยชน์ของพ่อ เวลาพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่นายกับน้องสาวจะต้องระวังเขาให้ดี อารองเหรอ ซูจื้อเฟยขมวดคิ้วและถาม เขาเชื่อฟังพ่อมาโดยตลอดแล้วทำไมจู่ๆเขาถึงมายุ่งกับพ่อได้ในเวลานี้ ซูโชเตา เยาะเย้ย ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วไม่ว่าจักรพรรดิจะมีเจ้าชายกี่องค์ เขาจะเลือกเพียงเจ้าชายองค์เดียวที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ เพื่อที่จะให้เจ้าชายองค์นั้นประสบความสำเร็จ เขาจะต้องทำให้อำนาจของลูกชายคนอื่นๆลดลงอย่างมากและมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถกบฏได้ อารองของนายต้องการที่จะเป็นเจ้าชายรัชทายาท โดยพื้นฐานแล้วเขาจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อจัดการกับพ่อ ซูจื้อเฟยกัดฟัน อารองนี่มัน หน้าซื่อใจคดเขาสุภาพกับพ่อเฉพาะต่อหน้านี่ใช่ไหม เมื่ออยู่ตรงหน้าก็ทักทายเราด้วยรอยยิ้ม ผมไม่นึกเลยว่าจู่ๆเขาจะซ้ำเติมในเวลานี้ ซูโชเตา ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า อารองของนายเขาเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือ คราวนี้ฉันประมาทเองเขาจึงฉวยโอกาสนี้ได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่พ่อกลับมาแล้ว พ่อจะให้เขาชดใช้ทั้งหมด